ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะตาสว่างได้แล้ว คนในวัย 40 ปีขึ้นไปหลายคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอบอกตามตรง ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มีมากขึ้นทุกปี คือความเข้าใจในชีวิต และความใจดีที่มีให้กับตัวเอง สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องขายไอเดีย ข้อคิดดีๆ ฮีลใจตัวเอง เพื่อความสุขและความสำเร็จ หลายคนเมื่อย้อนกลับไปดูตัวเองในวัย 25 หรือตอน 35 พวกเขาได้มองเห็นคนคนหนึ่ง ที่พยายามจะเก่งให้ได้ในทุกเรื่อง พยายามทำให้ทุกคนรัก และพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองล้มเหลว แต่สุดท้ายมันก็ล้มเหลวอยู่ดี แล้วก็เหนื่อย ร้องไห้ หมดไฟ และไม่แน่ใจในคุณค่าของตัวเอง สิ่งที่เจ็บที่สุดคือ ตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแท้จริงแล้ว ตัวเองกำลังเป็นทุกข์อยู่ จนเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มมองเห็นความจริงของชีวิตชัดเจนขึ้นทีละนิด ว่าความทุกข์ในวัยนั้นมันไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มันเกิดจากความเชื่อผิดๆที่สังคมป้อนมาให้เรา และเสียงในหัวที่บอกว่าเรายังดีไม่พอ ในวันนี้เราเลยอยากมาแบ่งปัน 19 ความจริง ที่ถ้ารู้เร็วกว่านี้ เราคงไม่หลงทางไปกับชีวิตนานขนาดนั้น และหวังว่าคุณจะได้รู้ไว้ ในวันที่ยังไม่สายเกินไป นี่คือ 19 ความจริง ที่อาจทำให้คนในช่วงวัย 25-35 ปีไม่มีความสุข 1. คุณถูกสอนว่า ต้องประสบความสำเร็จมากกว่าการทำให้ตัวเองมีความสุข เลยวิ่งไล่ตามเป้าหมายที่ไม่ใช่ของตัวเอง โดยไม่เคยหยุดถามว่าจริงๆ แล้วตัวเองต้องการอะไรกันแน่ ข้อนี้สำคัญกว่าที่หลายคนคิด เพราะเมื่อเสียเวลาไปแล้ว คุณเอากลับคืนมาไม่ได้อีก 2. คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ ทั้งๆที่สิ่งที่เห็นคือไฮไลท์ไม่ใช่ชีวิตจริงของพวกเขา แต่คุณก็เชื่อสนิทใจ 3. คุณพยายามจะเติบโตให้ไวเกินไป จนลืมว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะหลงทาง มีเวลาที่จะพลาดหรือล้มแล้วลุกได้อีกหลายครั้ง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ 4. คุณแบกความคาดหวังของครอบครัวไว้บนบ่า โดยไม่รู้ว่าหนักแค่ไหนแล้ว ความฝันของคนอื่นให้พวกเขาไล่ตามกันเอง 5. คุณอยู่ในงานที่ตัวเองก็ไม่ได้เกลียด แต่ก็ไม่ได้รัก แล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่มีความสุข ลองคิดดูให้ดีๆ คุณเองเท่านั้นที่รู้คำตอบ 6. คุณเชื่อว่าต้องมีคู่ชีวิตถึงจะสมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์ที่ดี ต้องเริ่มจากความสัมพันธ์ที่มีให้กับตัวเองก่อน เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณก็จะรักคนอื่นอย่างถูกต้องและเหมาะสมเช่นกัน 7. คุณกลัวความล้มเหลว จนไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันซ้ำซาก ไม่ก้าวหน้าไปไหน จำไว้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิด ทำไปเถอะ 8. คุณคิดว่าต้องรีบมีทุกอย่างก่อนอายุ 30 จนเผลอกดดันตัวเองเกินความจำเป็น แล้วก็พลาดความสุขเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างทาง อย่าลืมว่า ความสุขเล็กๆ ทุกวันรวมกัน มันก็จะกลายเป็นความสุขที่เติมเต็มหัวใจคุณ 9. คุณใช้ชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นพอใจ มากกว่าการทำให้ตัวเองสบายใจ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ต้องอยู่บนความพอดีและไม่ลำบากตัวเองด้วย 10. คุณรู้จักทุกคนบนโลกออนไลน์ แต่ไม่รู้จักใจตัวเองเลยจริงหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้นะ 11. คุณกลัวความเหงา จนยอมอยู่กับคนที่ไม่ใช่ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข เพราะไม่อยากอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวมันไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า เพียงแต่คุณต้องลองอยู่คนเดียวบ้าง เพื่อฟังเสียงใจตัวเอง 12. คุณโทษตัวเองทุกครั้งที่มีอะไรผิดพลาด แต่ไม่เคยให้อภัยตัวเองจริงๆสักที การให้อภัยตัวเองคือความสุขที่แท้จริง 13. คุณวิ่งไล่ตามหาชีวิตในอุดมคติ มากกว่าการอยู่กับชีวิตจริง แบบนี้ยิ่งทำให้คุณเหนื่อยและเป็นทุกข์ 14. คุณยอมทำงานหนัก แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าทำไปเพื่ออะไรและเพื่อใคร 15. คุณติดกับดักของคำว่า ต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด จนลืมหาความหมายในชีวิต ที่คุณเองก็เคยมีไว้ในตอนแรก 16. คุณไม่มีพื้นที่ปลอดภัย ที่จะสามารถพูดความรู้สึกจริงๆของคุณ โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน เพราะคนรอบข้างมีแต่คนตำหนิคุณ 17. คุณพยายามเป็นคนเก่งในทุกเรื่อง แล้วก็เหนื่อยจนจะไม่เหลือพลังแม้แต่จะหายใจ 18. คุณไม่กล้าขอความช่วยเหลือ เพราะคิดว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลา 19. คุณไม่เคยนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเองเลยสักครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจตัวเองได้อย่างไร แล้วเราจะทำยังไงกับความจริงเหล่านี้ อย่างแรกเลย เราต้องยอมรับว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง แล้วค่อยๆเรียนรู้ที่จะเยียวยาจิตใจตัวเอง ผ่านการพูดคุย ผ่านการฟังเสียงใจ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างพร้อมตอนนี้ ขอแค่มีสติ และซื่อสัตย์กับตัวเอง เพราะคุณเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน หากคุณอยากมีเพื่อนที่เข้าใจ พร้อมจะฟังแบบไม่ตัดสิน แอปฮีลใจก็อาจเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่คุณกำลังมองหา ให้คุณได้ค่อยๆเยียวยาตัวเองทีละนิด ด้วยวิธีที่คุณต้องการ